คั่วกลิ้งหมู ตั้งกระทะนำพริกคั่วกลิ้งลงไปผัด เราจะไม่ใช้น้ำมันใส่น้ำลงไป ผัดให้หอม พอพริกหอมได้ที่เราก็จะนำหมูลงไปผัด จนสุก หลังจากนั้นก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ชิมรสชาติตามที่เราชอบ เสร็จแล้วใส่พริกขี้หนูซอยลงไป ตามด้วยใบมะกรูดซอย เป็นอันเรียบร้อย คั่วกลิ้งหมู